ถึงแม้คุณจะไม่ลงทุนในตลาดหุ้นคุณก็ต้องรู้นะ เพราะว่า
ยาก
ตลาดหุ้นสำคัญนะ แต่จะบอกเลยว่าคนสวิสถึงลงทุนในตลาดหุ้นเยอะไง เพราะเขารู้ไงว่า ถ้าเกิดคุณมัวแต่ทำงานทำงานทำงานเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินอย่างเดียวอ่ะ โดยที่คุณไม่ดูตาม้าตาเรือไม่ดูเลยเลย ก็เหมือนที่เต้เคยบอกทุกครั้งไงว่า ถ้า คุณทำงานนะคะ ตั้งใจทำงานเก็บเงินมาดีมากเลย แต่คนในประเทศของคุณอะ ใช้เงินแบบไม่ลืมหูลืมตาทำให้ค่าเงินคุณตกลงนะคะทำให้ ประเทศคุณมีปัญหาเสถียรภาพด้านการเงิน คุณเก็บเงินให้ตายอ่ะคุณมีเงินพันล้านอ่ะสมมติว่า ติต่างว่าเราอยู่ประเทศหนึ่งที่คุณมีเงินพันล้านนะคะพันล้าน แต่วันหนึ่งประเทศของคุณล่มสลายนะ แล้วเงินของคุณพันล้านเท่ากันหนึ่งยูโรอย่างเงี้ย คุณจะทำยังไง ใช่ป่ะคุณจะทำยังไง เงินคุณอยู่เท่าเดิมนะ คุณเก็บเงินเหมือนเดิม แต่ ค่าเงินคุณลดลง เพราะเสถียรภาพด้านความมั่นคงของประเทศ และคนในประเทศ คนในประเทศทุกคนไม่ได้คิดเหมือนเรา แต่บอกเลยว่าไม่ได้คิดเหมือนเรา คนที่จะคิดลงทุนในตลาดหุ้น คนที่จะเก็บเงิน คนที่อาต่อให้คนมีเงินเดือนเท่ากัน คนมีเงินเดือนห้าหมื่นเท่ากันก็ไม่ได้คิด ไม่ได้คิด เหมือนกันทุกคน บางคนก็อาจจะแบบเออใช้เงินหมด บางคนก็จะแบบ หาแค่พอใช้ บางคนก็จะแบบแบ่งไปลงทุน บางคนก็จะเก็บเงิน เพราะฉะนั้น mindset เรื่องการเงินสำคัญมาก แต่บอกเลย ใช่สำคัญมาก ถ้าคุณไม่ศึกษาเรื่องการเงิน ก็มีโอกาสนะ ต่อให้คุณเป็นคนที่ประหยัดเก็บเงิน ได้เงินเดือนเยอะขึ้น คุณไม่ศึกษาเรื่องกลไกการการบริหารเงิน การเก็บเงิน ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณเก็บเงินแล้วจะรวยไง สังเกตได้เลยคนเก็บเงินอย่างเดียวก็ไม่รวยหรอกใช่ปะเพราะคุณก็ไม่ได้แบบไม่ได้ลงทุนไม่ได้กระจายความเสี่ยงไป ไม่ได้เอาเงินไปไว้ในที่ที่มันควรจะ ทำให้มันโตขึ้นไง